2 วันผ่านไป ยังไม่มีบ้านอยู่ สวัสดีครับวันนี้เราจะไปสร้างบ้านกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องหา พื้นที่ในการสร้างบ้านก่อน เราจะอยู่ที่ไหนดีเนี่ย เอ้ย ไอ้ซอมบี้ มาทำร้ายบ้านเราทำไมเนี่ย มาพังบ้านเราทำไม โดน บ้านเราเกือบพังแน่ อุ๊ย เนี่ย มันทำลายของในบ้าน โหดูสิ มีอะไรพังไหม อุ้ย เข้ามา ยันในบ้าน เลย อ๋อ กล่องเก็บของ โอ้โห เกือบพังแน่ โอ้ my god แล้ว เราต้องไปสร้างบ้านด่วน ใช้อะไรในการสร้างบ้าง อันนี้พื้น ใช้ไม้8เลยเหรอ โอเค ต้องไปตัดไม้อีก เราไปตัดมาแล้วไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ใช้ตะปู ใช่ไหม ใช้ตะปู5ปูอยู่ไหน นี่เรามีเยอะอยู่ น่าจะพออยู่มั้ง เอาเสื้อผ้าเก็บไว้ก่อน เราไปสร้างตรงไหนดี ตรงนี้น่าจะดีอยู่กว้างอยู่นะ น่าสร้างบ้าน งั้นเราสร้างตรงนี้กันเลยแล้วกัน ไหนดูซิ สร้างยังไง อันนี้น่าจะเป็นพื้น หมุน ฮะ ไม้หมดแล้วเหรอ โอ้โห ยังไม่ถึง ยังปูพื้นไม่ได้เลย ไม้หมดซะแล้ว ตัดไม้กันยาวๆครับ ตัด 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 ตอก ตอก โอ้โห พื้นก็ไม่เท่ากันอีก มันขยับได้ไหม บ้านใหญ่ๆเลยแล้วกัน ตอก ตอก ไม้หมดอีกแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมมันพื้นมันแยกกันอย่างนี้เนี่ย พื้นที่มันไม่เสมอกันเหรอ โอ้โห แล้วทำยังไงล่ะเนี่ย หรือว่าเราทำผิดวะ อันนี้ for wood block on ถูกแล้ว อันนี้ loop โอ้ ค้อน หมด สร้างยากจริงๆ บ้านเนี่ย ค้อนหมด แล้วเราต้องไปซ่อมยังไงเนี่ย กลับไปดูที่บ้านเผื่อมี ค้อนอยู่ไหน อันนี้ไม้เอามาให้หมด ตอกไม้ ตอกไม้ เราต้องมีไม้เท่าไหร่เลยจึงจะพอสร้างบ้านหนึ่งหลังได้เนี่ย ตัดต่อจ้า โอ้ตัดสิ ชึบ ชึบ ขาดแค่ประตู ใช้8 16มัน อ้าว ได้แล้วเหรอ เหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว ในที่สุดเราก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว กว่าจะสร้างเสร็จ เราต้องย้ายของจาก บ้านเก่าเราด้วย ไป ย้ายของ 8 โมงเช้า ตาดีซะด้วย เฮ้ย มันมาบ้านเราแล้ว มันจะมาพังบ้านเรา เออ มาทำอะไรบ้านเรา อืม เฮ้ย อย่า ถอยไป โดนซะ โอเค เราลืมปิดประตูด้วย ฝั่งนู้น ปิดประตู เก็บของ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว
Surprise, motherfucker.
ไอ้นี่มันมาอีกแล้ว เออ เออ โอ้โห ทีเดียวตายเลย ใครวะเนี่ย มันเป็นโจรเหรอ เอายามาให้หรือเปล่า แต่ไม่น่าใช่อะ มาถึงมันฟาดเราเลยอะ แล้วมาตุยในบ้านเราอีก โลกนี้มันโหดร้าย ต้องระวังตัวเองไว้ให้ดี เก็บไว้ ไปรีบไปย้ายของ ใกล้เสร็จแล้วนิดเดียว ทรัพยากรเราก็ใกล้จะหมดแล้ว เราต้องรีบแล้ว เฮ้ย เพียบเลย โอ้โห เออ level up อย่าวิ่ง โอเค อย่ามาอีกนะเว้ย ไอ้โจร ยิ่ง กลัวๆอยู่ มาคนเดียวได้ แต่อย่าเอาเพื่อนมาด้วย อาวุธ ปืน ค้อน ค้อนพัง กระสุน แต่กล่องเก็บของไม่น่าจะพอ ช่องมันน้อยมากเลย เก็บ เก็บ อิเล็กทรอนิกส์ เนี่ยก็เต็มแล้วอะ เอ้ย วิ่งมาทำไม อืม อืม เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ยต้องตีว่ะ โอ้โหลืมเอา pick lock มาด้วย lockpick นี่มันคืออะไรเนี่ยสุสานรถเหรอเนี่ย อืม เอาไว้ฟาร์มเหล็กแน่เลยตรงนี้ ต้อง mark ไว้ รถ ชึบ โอเค ไป อยู่ซิมีอะไรมีรถไหม หมายถึงรถที่ขับได้อะ มีตัวเฝ้าด้วย เฮ้ย ไอ้เจ้าพิษ อือ อืม เอ้ยเราติดพิษเหรอ ทำไมจอเมื่อกี้มัน วิบวับ กินหน่อยแล้วกัน แบตเตอรี่แต่ที่บ้านเรามีแล้ว อ๋อโดนมาแล้วจะติดพิษ อืม auto part นี่มัน อู่ซ่อมรถนี่ อันนี้อะไรอ่ะนี่ไง เอาไว้ซ่อมรถ ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้ อืออย่ามากวนอุ้ยอย่า เออ อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ก็เหมือนกัน เราขาดปั๊ม อันเดียว แค่นี้เหรอ หมดแล้วเหรอ นี่ไงกล่องถังน้ำมัน อันนี้เรามีเยอะแล้วหลายอันแล้ว ก็ยังไม่ค่อยมีอะไร แต่มาร์กไว้ก่อนแล้วกัน อู่ซ่อมรถ ตรงนี้ 4 โมงแล้ว 4 โมง เราต้องรีบไปหาอาหารให้ไวที่สุด ตรงนี้มีหมู่บ้านด้วย ใช่หรือเปล่า หมูน้ำ นู่น รถตำรวจ มีอะไรจำๆไหม กระสุนปืน โอ้ เยอะอยู่เนี่ย กระสุนช็อตกัน เก็บ นี่ทิ้ง โอ้ย นี่ปั๊มน้ำมัน เฮ้ย เราเจอแหล่งน้ำมันแล้ว อาหาร ฟิวปั๊ม กรอกยังไงอะ นี่เรามีถังน้ำมัน ไม่มีน้ำมันเหรอ นี่อันนี้มี อ๋อ ต้องมีกล่อง มีถังเปล่า กล่องอะไรวะ อ๋อ อันนี้ก็มี เยี่ยมเลย สัญลักษณ์อะไรดีวะเนี่ย รถแล้วกัน ชึบ ตอนนี้ของเราเต็มแล้ว ทิ้ง ถังเพียบเลย แต่ยังไม่มีรถ เอ๊ะ ใครนอนอ่ะ อันนี้คืออะไรที่ไหนเนี่ย มินิมาร์ทเหรอ ไม่มี เพียบเลย มา อืม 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 หัวแตก อือ อือ อย่า ถอยไป อือ ถอยไป ถอยไป เฮ้ย ไอ้นั่นวิ่งมาทำไม เออ อย่า เออ ถอยไป ตายซะ อืม อืม อุ้ย ระเบิดแน่เลย โอ้โห แม่งแห่กันมาแน่โอ้มาแล้ว โอ้โห ไปดีกว่า หนีหนีด่วน เพียบเลย ลองสู้หน่อยแล้วกัน โห เพียบเลยแม่งเอ้ย แย่แล้ว ถอยไป ถอย ถอยไปอย่า เราเหนื่อยเราเหนื่อย อย่าระเบิดอีกนะเว้ย เกือบ โอ้โหระเบิดอีกแล้วแย่แล้ว โอ้ แม่งแห่กันมาอีกแน่ หมดหรือยัง นั่นไง ยังไม่หมด ยังไม่หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอตัววิ่งเนี่ยมันน่ากลัว โอ้ยโดนเลย อย่าถอยไป ไอตัวนี้ก็ถึกซะด้วย ถอยไป อาวุธเราพังแล้วนี่หว่า โอ้แย่แล้ว อาวุธหมด หัวแตก นิดเดียวนิดเดียว มาดิ หัวแตกเลยดิ โดนซะ โดนซะ โดน โดนตัวเดียว โอ้เราก็โดน ถอยไป ยังอีกยังไม่ตุยอีกโอ้โหยังถึกอ่ะ เราเหนื่อยแล้วเราเหนื่อย โดนโอเค ใกล้มืดแล้ว เตรียมตัวกลับบ้าน กระสุน แค่นี้เนี่ยนะโอ้โหเราตีตั้งนาน ยังไม่หมดอีก แต่มันมีตัวเฝ้านะสิ เกือบ เราไม่อยากใช้ปืนเดี๋ยวเสียงมันจะดังไป เดี๋ยวมันก็แห่กันมาอีก ฉันจะกลับบ้านแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย มันเห็นเรา มัน เหนื่อยแล้ว ตายสักทีเถอะ โอเค มีของอะไรไหม มีแต่ของกากๆว่ะ กลับบ้านดีกว่า ไปละจ้า กลับบ้าน โอเค ในที่สุดเราก็ถึงบ้านแล้ว สักที ก็ได้ของเยอะอยู่ อาหาร เบียร์ น้ำ เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกัน part ต่อไปครับ เจอกัน part ต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย